สวัสดีครับ เช้านี้ยังไม่หกโมงเช้าเลย นี่มาแล้ว <laughs> นี่มาแล้วนะครับ มาแต่เช้าเลยครับ ก็เช้านี้ลุงใหญ่ตื่นแต่เช้ามาเปิดร้านนะครับ นี่ คนส่งของมาแต่เช้าเลย บอกออกจากตีสอง ออกจากขอนแก่นตั้งแต่ตีสองนะครับ มาถึงเราก็หกโมงเช้าหกโมงเช้า ยังไม่หกโมงเช้าดีเลย มานอนถ่านะครับ ถึงแต่ตีห้า <laughs> ตีห้ากว่าอ่า ตีห้าครึ่งมาถึงนะครับ มาถึงร้านลุงใหญ่นะครับ ก็เช้านี้ ส่งของแล้วเต็มรถเลย ส่งร้านเดียวนะครับ
จ้าร้านเดียว
<laughs> คนส่งบอกร้านเดียวมันว่าลูก
จ้าร้านเดียวจ้า
<laughs> เยอะมากนะครับ สินค้าของเรา ไม่เคยขาดเลย <laughs> อังคารที่แล้วก็มา อังคารที่แล้วก็มา เต็มรถเหมือนกันนะครับ เยอะเลย ส่วนคนขายยังไม่มาสักคนเลยครับ <laughs> นี่ครับ เช้านี้คนขายยังไม่มาสักกับคนเลย เบิ่งลงของไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ยังเช้าอยู่เลยครับ แต่ไม่ม่านขึ้นนะครับ แต่ของเรามาลงของแล้วครับ เดี๋ยวลุงใหญ่มีข่าวจะเล่าให้ฟังนะครับว่าสำหรับตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ของลุงใหญ่นะครับ ก็ลงสาย สายเน็ตแล้วครับ นี่ แต่ตรงนี้จะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ลุงใหญ่บ่เอานะครับ ยกเลิกไปแล้วนะครับ เพราะว่า เพราะว่าทาง ธนาคารก็บอกบ่มีค่าเช่านะครับไม่มีค่าเช่าก็ ถ้าไม่มีค่าเช่าเราก็เลยเอาพื้นที่ไว้ทำ อย่างอื่นของเราดีกว่านะครับก็เลยบ่เอานะครับก็เลย เอ่อเป็นยกเลิกไป โดยที่ทางเฮาอ่ะที่แรกอ่ะ อาจจะเบิ่ง อาจจะเบิ่งอ่ะ ข้อความจากคลิปโพอาจจะบ่เข้าใจนะครับก็เลยบอกว่ารับ แต่ตอนนี้ก็คือทาง ธนาคารบอกไม่มีค่าเช่าถ้าไม่มีค่าเช่าเราก็ขอพื้นที่ของเราไว้ทำอย่างอื่นนะครับ ก็เป็นอันว่าบ่บ่เอาตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเพราะว่าตรงนี้ของเรามันจะเป็น นี่ครับ ร้านส่งพัสดุแล้ว นะครับก็ เปลี่ยนจาก ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับมาเป็น ร้านส่งพัสดุทั่วไทยของเราไปด้วยนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นเคปของ น้องบิมนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ขายอาหารสดนะครับ ก็ ฝั่งนี้นะครับ หลานสาวจะเอาเสื้อผ้ามาขายนะครับก็เป็นขายเสื้อผ้านะครับเดี๋ยว อ่าสายๆจักหน่อยก็ เสื้อผ้าก็จะออกมา แขวนเต็มเลยครับก็เลยเฮาจำกัดพื้นที่ครับก็เลย อ่าตอนนี้ก็ ยกเลิก เอ ที เอ็ม เรียบร้อยแล้วครับ ลองวนไปครับปลากระป๋องสามแม่ครัวมาเยอะเลยครับปกติแล้วก็คือ อ่าเราขายไม่กี่วันก็หมด <laughs> ปลากระป๋องนะครับก็เป็นสินค้าขายดีนะครับ
เขียวเนาะ
ครับ เอา ลงข้างล่างก็ได้นะครับ เรียงข้างล่างนี่ก็ได้เลยนะครับ แต่ว่าขอพื้นที่ให้ยิงด้วยนะ
ตัวนี้จะต้องแกะ
<laughs> ครับ
จะต้องแกะยิง
ลงไปเรื่อยๆก่อนนะครับก็ ตอนนี้เยอะมากนะครับทางโซนก็เยอะ นะครับ มาแล้วครับเจ้าของ นี่ครับ พี่เฉา ผู้ติดตาม มาถึงแล้ว เช็คของแล้วครับ พี่เฉามาอะไร เช็คของเหรอ เข้าบ้านเลยไป ไปไป เฉา เข้าบ้าน ไป จะหมดแล้ว นี่ครับ ก็ จะหมดแล้วเยอะมาก ครับ เช้านี้รับสินค้าต้อนรับวันที่หนึ่งนะครับ
แม่ลีโอ เอาลีโอลงมาที่ไหนก็ได้แต่ไม่ร่วงแล้ว ไม่รู้ ต้องไปดูในใบของรู้ยังไง
ต้อนรับสินค้าวันที่หนึ่งต้อนรับ บัตรสวัสดิการวันที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับ ลองสินค้านะครับก็นานๆ จะลุงลุงใหญ่ก็ทิ้งช่วงไปนานเหลือเกินนะครับก็ต้องขออภัย แฟนคลับของเรานะครับ เอฟ ซี ของเราด้วยนะครับเพราะว่า ก็ หลายๆอย่างนะครับที่เรา ติดภารกิจหลายๆอย่างอยู่ก็เลยยังไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำ YouTube นะครับ
ไม่อ่ะ
สวัสดีค่ะก่อนที่ทักทายแฟนคลับด้วย ก็
สวัสดีค่ะ
เช้านี้เพิ่งตื่นพี่น้องว่าเพิ่งเสร็จขีดตา ลงของแล้วแล้วจังค่อยมา เสร็จขีดตาอยู่แล้วนี่ลงของเสร็จก็ ดวงอาทิตย์ขึ้นพอดีนะครับเช้านี้ครับก้นทรงกับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับ ก็ตอนนี้พี่เบลกำลังเช็คของอยู่ครับว่าสินค้าเรามาครบไหม นะครับ กะคลิปนี้ กะ ก็จบไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามลุงใหญ่มาตลอดนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณ หลายคอมเมนต์แล้วก็หลายๆคนที่ โทรมาทักทายลุงใหญ่นะครับ บางอย่างลุงใหญ่อาจสิให้รายละเอียดบ่ครบนะครับก็ ติดตามกับช่องของทุกดีเลยด้วยก็ได้นะครับ สำหรับของลุงใหญ่ก็ให้ ให้ได้เท่าที่ให้ได้เด้อครับ ขอบคุณสำหรับ คนติดตามทุกคนครับ อย่าเบื่อกันนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆกันเด้อครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ